นี่คือวิถีบ้านฉัน เรียกกัน ว่าชนบท มองไปทางไหน สวยงามไปหมด ชนบท ชนบทบ้านฉัน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ตำบลเขาเจียก ที่นี่คือชุมชนที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ซึ่งภายในชุมชนมีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายที่เต็มไปด้วยความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นด้านการประกอบอาชีพ การทำเกษตรกรรม กลุ่มวิสาหกิจชุมชน และนอกจากนี้ทางชุมชนยังให้ความสำคัญเกี่ยวกับรูปแบบการจัดสวัสดิการชุมชน เพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ เราจะพาทุกคนไปพบกับรูปแบบการจัดสวัสดิการชุมชน และการจัดกิจกรรมชุมชนในแต่ละด้าน ที่มีการดำเนินงานร่วมกันระหว่างเทศบาลตำบลเขาเจียก และหน่วยงานภายนอก ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมกันได้เลยค่ะ
ด้านสวัสดิการชุมชนของตำบลเขาเจียก ซึ่งมีความโดดเด่นคือกองทุนหมู่บ้านปราบ ตั้งอยู่หมู่ที่ เจ็ด บ้านปราบตำบลเขาเจียก มีรูปแบบการจัดสวัสดิการชุมชนอย่างไร เชิญรับชมกันได้เลยค่ะ
การบริหารกองทุนหมู่บ้านปาบ โดยมีนางยินดี จันแก้ว เป็นประธานคณะกรรมการกองทุน ซึ่งมีรูปแบบการจัดสวัสดิการชุมชนดังนี้ หนึ่ง การรักษาพยาบาล นอนโรงพยาบาลสองคืนขึ้นไป ครั้งละ หนึ่งพัน บาท สองครั้งต่อปี สอง การคลอดบุตร โดยการเปิดบัญชีเงินฝากให้บุตรจำนวน ห้าร้อย บาท สาม เมื่อเสียชีวิตจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทต่อคน สี่ ผู้สูงอายุที่มีอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป กองทุนจ่ายเงินไม่เกิน ห้าร้อย บาทต่อคนต่อปี ห้า การช่วยเหลือโดยการจ่ายเงินให้กับผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการที่ไม่เป็นสมาชิก หมู่บ้านละ ห้า คน จ่าย ห้าร้อย บาทต่อคนต่อปี หก การพัฒนาอาชีพให้แก่ผู้ด้อยโอกาสและผู้สูงอายุไม่เกิน สองพัน บาทต่อครั้ง
ด้านกลุ่มอาชีพหรือกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ตำบลเขาเจียกมีความหลากหลายทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ซึ่งกลุ่มที่มีการบริหารจัดการอย่างมั่นคง คือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเพาะเห็ดบ้านสายยาง หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าฟาร์มเห็ดป้าสบาย ตั้งอยู่หมู่ที่สามบ้านสายยาง ตำบลเขาเจียก ปัจจุบันเป็นแหล่งเรียนรู้ในการถ่ายทอดขั้นตอนและวิธีการแปรรูปเห็ดในหลากหลายรูปแบบ เชิญรับชมกันได้เลยค่ะ
ฟาร์มเห็ดป้าสบาย มีการดำเนินการบริหารจัดการโดยนางสบายหมวดอินทอง ซึ่งเป็นประธานกลุ่มอาชีพของตำบลเขาเจียก และเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเพาะเห็ดบ้านสายยาง ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยห้าสิบห้า และในปัจจุบันมีการแปรรูปเห็ดโดยใช้วิธีการต่างๆ เช่น ขนมจากเห็ด น้ำพริกเผาเห็ด ข้าวเกรียบเห็ด และเห็ดหก เป็นต้น และมีรูปแบบสวัสดิการของกลุ่มดังนี้ รายได้จากของการทำเห็ด สมาชิกกลุ่มจะได้รับเงินปันผลอย่างเท่าเทียมกัน และรายได้จากการแปรรูปผลิตภัณฑ์ หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วจะนำเงินที่เหลือเข้าสู่กองทุนหมู่บ้าน
ด้านสาธารณสุขตำบลเขาเจียก โดยมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหัวถนน ตั้งอยู่หมู่ที่ เก้า บ้านหัวถนน ตำบลเขาเจียก ซึ่งบริหารงานโดย นางนภาพันธ์ ศรีละมุน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหัวถนน และนอกจากนี้ นางสริญญา สังสุขราช เป็นประธานอาสาสมัครประจำหมู่บ้าน และอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยมีการบริหารงานเป็นอย่างไร เชิญรับชมกันได้เลยค่ะ
ระบบสุขภาพของการดูแลประชาชนที่เป็นผู้สูงอายุ ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล มีการจำแนกผู้สูงอายุตามแบบประเมินคัดกรอง เอ ดี แอล ซึ่งแบ่งออกเป็น สาม กลุ่ม คือ กลุ่มติดสังคม กลุ่มติดบ้าน และกลุ่มติดเตียง โดยมีรูปแบบการให้ความช่วยเหลือและฟื้นฟูผู้สูงอายุในการดูแลสุขภาพ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ ระบบสุขภาพของประชาชนที่เป็นผู้พิการ มีการทำงานร่วมกับอาสาสมัครประจำหมู่บ้าน ในการติดตามช่วยเหลือเยี่ยมบ้านของผู้พิการ เพื่อให้ได้รับการดูแลอย่างทั่วถึง และนอกจากนี้ยังให้ความสำคัญเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพของประชาชน ซึ่งมีลานออกกำลังกายให้กับประชาชนในแต่ละพื้นที่ และยังมีสนามกีฬากลางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลเขาเจียก เพื่อให้บริการแก่ประชาชน
ด้านการศึกษาตำบลเขาเจียกมีสถานศึกษาเพื่อให้เด็กและเยาวชนในพื้นที่ทั้งในและนอกระบบ เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และเพิ่มโอกาสให้กับกลุ่มเด็กและเยาวชน เพื่อเสริมสร้างพื้นฐานการเรียนรู้ที่มั่นคง เชิญรับชมได้เลยค่ะ
โรงเรียนวัดโคกชะงายติสโรอำนวย สิ่งที่นักเรียนจะได้รับจากการศึกษาของโรงเรียน จะเป็นในเรื่องของอาหารกลางวัน อาหารเสริมนม เรื่องของสวัสดิการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจฟันฟรีจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล การได้รับอุปกรณ์การเรียน ค่าเครื่องแบบนักเรียน รวมถึงทุนการศึกษาขั้นพื้นฐานที่นักเรียนจะได้รับ รูปแบบการจัดการศึกษาของโรงเรียนวัดโคกชะงายติสโรอำนวย ยึดหลักการศึกษาจากหลักสูตรแกนกลาง ซึ่งนักเรียนทุกคนจะได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน
ด้านทรัพยากรธรรมชาติและด้านเศรษฐกิจ ตำบลเขาเจียกมีทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญ ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์ทั้งป่าไม้และภูเขา และยังมีภูเขาเจียกที่เป็นทรัพยากรที่สำคัญทางการท่องเที่ยว เป็นสิ่งดึงดูดแก่นักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสกับธรรมชาติ อีกทั้งยังเป็นจุดเด่นของชุมชน ที่ส่งผลต่อการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจ เชิญรับชมกันได้เลยค่ะ
ภูเขาเจียก เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของตำบลเขาเจียก ในปัจจุบันพื้นที่ภูเขาเจียกได้มีการเปิดตลาดติดติ้งขึ้นมา ภายใต้การบริหารของเทศบาลตำบลเขาเจียก โดยจัดขึ้นสัปดาห์ที่สองของทุกเดือน อีกทั้งยังมีการสร้างความร่วมมือกับเครือข่ายภายนอกชุมชน ในการจัดกิจกรรม เช่น งานเปิดสวนดอกไม้ร่วมกับสวนลุงเวท งานช็อปฟินกินดีร่วมกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดพัทลุง และงานสดมิวสิกเฟสติวัล สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชน และชาวบ้านในชุมชนอีกด้วย
ด้านบริหารงานเทศบาลตำบลเขาเจียก ภายใต้การบริหารงานของนายไกรวัฒน์ ธรรมเพชร นายกเทศมนตรีตำบลเขาเจียก โดยเทศบาลตำบลเขาเจียก มีการบริหารงานที่มุ่งเน้นในการพัฒนาคุณภาพทุกด้าน เพื่อให้เกิดความเป็นอยู่ที่ดีของชุมชน
โดยการให้ความสำคัญเกี่ยวกับการดำเนินโครงการการจัดการปัญหาขยะภายใต้โครงการธนาคารขยะชุมชนตำบลเขาเจียก และการให้ความสำคัญเกี่ยวกับการพัฒนาศักยภาพของผู้สูงอายุ โดยการจัดตั้งเป็นชมรมผู้สูงอายุเชิญรับชมกันได้เลยครับ
ธนาคารขยะชุมชนตำบลเขาเจียก ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการส่งเสริมการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ และยังเป็นการสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชน ไม่เพียงแต่เป็นการช่วยลดปริมาณขยะในชุมชน แต่ยังช่วยสร้างรายได้และเพิ่มมูลค่าให้กับขยะ ธนาคารขยะชุมชนตำบลเขาเจียก ยังเป็นต้นแบบของการจัดการปัญหาขยะให้แก่ชุมชนอื่น ๆ เพื่อได้เข้ามาศึกษาและเรียนรู้ สามารถนำกลับไปพัฒนาต่อยอดให้แก่ชุมชนของตนเองได้ ชมรมผู้สูงอายุตำบลเขาเจียก มีการขับเคลื่อนการดำเนินงานโดยนางยินดี จันทร์แก้ว ซึ่งเป็นประธานชมรม ซึ่งก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และนอกจากนี้ยังมีการเข้าร่วมศึกษาดูงานจากหน่วยงานภายนอก จนมีการพัฒนามาเป็นโรงเรียนผู้สูงอายุ มีรูปแบบการจัดสวัสดิการของชมรมผู้สูงอายุดังนี้ หนึ่ง การมียูนิฟอร์มให้กับสมาชิกของชมรมในการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ สอง การจัดการศพโดยเก็บเงินจากสมาชิกชมรมคนละ ห้าสิบ บาท โดยมีการมอบเงินและเหรียญโปรยทานให้แก่ครอบครัวของผู้เสียชีวิต สาม การเยี่ยมผู้สูงอายุที่ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกหรือไม่เป็นสมาชิก ทางชมรมจะมีการมอบสิ่งของโดยการคัดเลือกบ้านของผู้สูงอายุ และลงพื้นที่เพื่อมอบสิ่งของร่วมกับทางเทศบาลตำบลเขาเจียก สี่ การจัดกิจกรรมทัศนศึกษาของผู้สูงอายุ เช่น การจัดโครงการเข้าวัดฟังธรรม การเรียนรู้เรื่องราวต่างๆจากหน่วยงานภายนอก เช่น มหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุง วิทยาลัยสารพัดช่าง เป็นต้น
ด้านการส่งเสริมวัฒนธรรมและปราชญ์ชาวบ้าน การส่งเสริมวัฒนธรรมในท้องถิ่น โดยทางเทศบาลตำบลเขาเจียก มีการอนุรักษ์วัฒนธรรม และมีปราชญ์ชาวบ้านที่หลากหลายด้าน ด้านสมุนไพร โหราศาสตร์ เป็นต้น เชิญรับชมได้เลยครับ
การส่งเสริมวัฒนธรรม โดยทางเทศบาลตำบลเขาเจียก ได้จัดทำเสาไฟฟ้ามโนราขึ้นมาในพื้นที่ล้อมรอบภูเขาเจียก เพื่อสื่อถึงเอกลักษณ์ของจังหวัดพัทลุง และเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น อีกทั้งยังมีแหล่งเรียนรู้สมจิตศิลป์ ส.พินพันธ์ ซึ่งมีการปรับเปลี่ยนจากโรงมโนรามาเป็นแหล่งเรียนรู้ เพื่อถ่ายทอดการรำมโนราและการร้อยลูกปัดมโนรา ให้แก่เด็กและเยาวชนหรือนักท่องเที่ยวที่มีความสนใจ นอกจากนี้ยังมีปราชญ์ชาวบ้านที่เป็นบุคคลสำคัญของทางชุมชน เช่น นายอำพล ช่วยสกุล ปราชญ์ชาวบ้านด้านสวัสดิการชุมชน นายวันคงชุม ปราชญ์ชาวบ้านด้านโหราศาสตร์ การดูดวง ดูฤกษ์ และนายปรีชา คงศรีทอง ปราชญ์ชาวบ้านด้านสมุนไพร ทั้งนี้เป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชนเอาไว้ เพื่อให้สามารถสืบทอดต่อไปได้ จากคลิปวิดีโอข้างต้น เทศบาลตำบลเขาเจียก ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการดูแลประชาชนในพื้นที่อย่างครอบคลุมทุกหมู่บ้าน และส่งเสริมให้ประชาชนสามารถพึ่งพาตนเองได้ รวมถึงการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการพัฒนาชุมชน เศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม ตลอดจนการสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนต่อไปในอนาคตค่ะ
และสุดลูกตาพงไพ่พนาเรียงชิด และไปทุกทิศตั้งติดขอบวัน ก้อนเมฆสีขาวลอยตัวลงต่ำก็ตัวรวมกันตอนวันชายชาย ลมพัดรุยรุย